สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัว วันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลกลับมาเตะกันเยอะมากสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดมาเชียร์กันเราโปรโมชั่นเยอะนะแจกสัปดาห์เป็นแสนนะครบจบในที่เดียวเลยสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้นะครับเราจะไปที่พรีเมียร์ลีกคืนนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคู่นี้ก็เจอกันมาแล้ว6เกมหลังล่าสุดแมนยูค่อนข้างจะเหนือกว่านะครับชนะถึง5เกมเลย มีแพ้เวสต์แฮมเกมเดียวเองนะฮะ ก็ผลงานล่าสุดของเวสต์แฮม3เกมหลัง drop ลงอีกแล้วนะฮะ3เกมหลังแพ้แมนซิตี้แพ้พาเลซแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลนะโอ้โหเจอเกมใหญ่มาเนะ3เกมหลัง10เกมหลังล่าสุดก็เลยชนะ4ครับเสมอ2นะฮะอัตราการบวกก็บวกไป5เสีย5 50-50 นะ อัตราการบวกยังดีอยู่ไม่แย่นะครับ10เกมหลังล่าสุดเวสต์แฮมในบ้านเนี่ยมีชนะ5นะฮะเสมอ3แพ้2เกมอัตราการบวกดีกว่าในบ้านนะบวกไป7เกมนะเสีย3เกมเองถือว่าเวสต์แฮมในบ้านนี่นะวันนี้ลิเวอร์พูลเหนื่อยนะ ถึงแม้ไอ้แมนยูเหนื่อยแมนยูเหนื่อยโอ้พูดที่พูดยังไงอ่ะแมนเชสเตอร์7ไปที่แล้วโดนนาทีบาปไบรตันนะลุคชอนะอยากเล่นวอลเลย์บอลขึ้นมานะนาทีที่90บวก5นับตังรอแล้วนะลุคชอมือปัดเรียบร้อยเลยตังหายไปหลายบาทเลย <laughs> แม่งโอ้โหมงอ่ะเวลากระโดดมงนักฟุตบอลอ่ะเอาหัวมงไม่ได้มือปัดจบเลยเดี๋ยวนี้จะมาลักไก่เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะโอเคก็ถือว่าทำให้ ทีมเสียหายเหมือนกันนะมีทีมหงแดงจ่อตูดมาไล่เหลือแค่2แต้มแล้วนะครับ6เกมหลังล่าสุดแมนยูทางเย้าเยือนมีชนะ4เสมอ3แล้วก็แพ้ไป3เกมนะ10เกมหลังล่าสุดก็บวกไป4เกมเสมอ2แล้วก็เสีย4นะครับใช้ได้ 50-50 แมนยูเกมเยือน10เกมหลังล่าสุดชนะ4นะฮะเสมอ2แพ้4เกม10เกมหลังล่าสุดบวกไป5เสมอ1เสีย4เกมอัตราการบวกเกมเยือนดี 55% นะ ราคาเปิดมาที่แมนยูต่อครึ่งลูกนะ แมนยูครึ่งลูกได้เต็มนะครับปปได้ 1.77 นะคู่นี้มีโอกาสออกเสมอเหมือนกันนะแต่ถ้าชอบแมนยูผมว่าปปได้นะครับแต่ถ้าชอบเวสต์แฮมลองได้เลยครึ่งคุบลูก 1.69 ราคานี้ก็สวยหรือว่าครึ่งลูกก็ได้ครับคุณนี้ชอบคู่ไหนเลือกเอานะผมชอบแมนยูปปนะคิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้ครับเชียร์ที่แมนยูปปได้ฮะคู่ที่2จะไปที่สวีเดนออสเวนคานะครับฮามสตัดเจอฮักเคนนะเจ้าบ้านอันดับ12ทีมเยือนอันดับ2นะครับราคาเปิดมาทางฮักเคนทีมเยือนต่อครึ่งควบลูกนะฮะ6เกมหลังล่าสุดเจอกันมาฮักเคนชนะไป2นะครับฮามสตัดเจ้าบ้านดีกว่านะชนะไป4เกมแต่อันดับคะแนนตอนนี้ทีมเยือนดูดีนะฮะ ผลงานล่าสุดของฮามสตัด10 เกมหลังมีชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 5 3 เกมหลังแพ้รวดเลยว่ะช่วงหลังไม่ค่อยดีนะแต่โดยรวม 10 เกมหลังยังบวก 5 เกมนะครับเสมอ 1 เสีย 5 ถือว่ายัง ก่อนหน้านี้เล่นดี 10 เกมหลังล่าสุดฮามสตัดในบ้านมีชนะ 4 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม บวกไปแล้ว 4 เกมเสมอ 1 เสีย 5 อัตราการบวกในบ้านไม่ค่อยดีนะฮามสตัดแต่ฟอร์มใช้ได้นะครับโดยรวม ส่วนฮักเคนโอ้โห 10 เกมหลังล่าสุดแพ้เกมเดียวชนะไป 9 เกมชนะเยอร์การ์เด้นวานาโมซิริอุสนะฮะถือว่าฟอร์มดีมากๆครับ10 เกมหลังเสียแค่ 2 เกมเองที่เหลือบวกหมดเลยนะอัตราการบวกสูงครับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนฮักเคนเกมเยือน 10 เกมหลังไม่แพ้ใครเลยเสมอ 3 ชนะ 7 นะครับรวมแล้ว 10 เกมหลังล่าสุดแพ้หรือว่าเสียแค่เกมเดียวนะเสมอ 1 ที่เหลือบวกหมดเลยทีมเยือนน่าเชียร์มากครับฮักเคนฟอร์มกำลังดีนะราคาโอ้โหราคานะ เจ้าบ้านมันเป็นรองนะราคาเปิดมาฮักเคนทีมเยือนนะครับต่อที่ครึ่งคุบลูกนะแต่ฟอร์มดีจริงน่าเล่นมากนะครับเชียร์ฮักเคนแล้วกันทีมเยือนนะฮะครึ่งคุบลูกสวยจัดได้ครับทีเด็ด2คู่ที่ชอบตามกันไม่ได้คู่แรกพรีเมียร์ลีกเวสต์แฮมเจอแมนยูนะผมว่าออกเสมอนะแต่คิดว่าแมนยูก็น่าจะเหลื่อมชนะได้ครับปอยส่วนคู่ที่2เนี่ยจะไปที่สวีเดนออสเวนคานะฮามสตัดเจอฮักเคนเจ้าบ้านฟอร์มไม่ดีบวกไม่ดีด้วยแต่ทีมเยือนฮักเคนอ่ะโอ้โหเล่นดีมากนะครับ10 เกมหลังเป็นชนะ9ชนะ8อะไรเงี้ยนะอัตราการบวกก็ดีตามฟอร์มอยู่แล้วนะครับคิดว่าทีมเยือนมีโอกาสเก็บชัยที่สูงกว่าเชียร์ได้ครับวันนี้ชอบตามกันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอดอลนะครับวันนี้สวัสดีครับ